พยายามทำ
มันดึงมือมากเลย
ลดแรงครับ2ครับเพิ่มความเร็วในการกรีดยางครับ ครับสวัสดีครับพวกเรานะครับกลุ่มมีดกรีดยางสายฟ้านะครับพวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์นะครับพวกเราทำโครงงานเกี่ยวกับมีดกรีดยางนะครับ เราพยายามปรับกลไกเพิ่มระบบออโต้ให้เกี่ยวกับมีดกรีดยางครับเพื่อที่จะช่วยดำเนินความสะดวกในการลดแรงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำในการกรีดยางมากขึ้นครับโดยในการออกแบบของเรานะครับเราจะยึดหลักให้มีลักษณะคล้ายมีดกรีดยางตัวเดิมมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความแตกต่างหรือเปลี่ยนค่านิยมของชาวกรีดยางมากเกินไปนะครับ ครับโดยผลของมีดกรีดยางของเรานะครับช่วยอย่างแรกเลยครับลดแรงครับ2ครับเพิ่มความเร็วในการกรีดยางครับ3ครับลดความหนาของเปลือกครับและ4ครับลดการเกิดบาดแผลที่หน้ายางครับแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวของตัวเองครับก็คือประกอบอาชีพเกษตรกรชาวสวนยางตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเราก็เลยแบบอยากคิดโมเดลหรือแบบอุปกรณ์ขึ้นมาช่วยลดแรงพ่อแม่ครับ มีดยางสายฟ้าของเรานะครับประกอบด้วย1นะครับตัวของใบมีดนะครับที่ทำมาโดย มีลักษณะเฉพาะนะครับใบมีดมีลักษณะเฉพาะนะครับโดยปกติทั่วไปนะครับใบมีดจะมีรูปร่างของในการเต็มใบมีดนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้มีการทำการตัดออกบางส่วนเพื่อให้การที่ตอนทำงานนะครับใบมีดจะไม่ชนกับตัวเปลือกครับก็ต่อมาจะเป็นก้านนำร่องครับที่เอาไว้วางทับกับร่องเพื่อนำร่องให้สามารถควบคุมการกรีดยางได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของมอเตอร์ครับมอเตอร์นี้ช่วยในการทำงานพวกระบบกลไก automatic ครับแล้วต่อมานะครับเป็นส่วนของสวิตช์ครับเอาไว้กดเพื่อให้ ตัวใบมีดและมอเตอร์ทำงานนะครับแล้วก็โยงมาครับสายไฟครับมาถึง control volume นะครับก็คือเอาไว้ปรับความเร็วของใบมีดนะครับคือเป็นตัวต้านทานทำให้แบบความเร็วใบมีดสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ครับแล้วต่อมาครับเป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับขนาดความจุอยู่ที่ 3 แอมแปร์นะครับสามารถใช้งานได้ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ จุดขายของเรานะครับน่าจะเป็นเรื่องของความเร็วในการกรีดแล้วก็ระบบ automatic ครับแล้วก็ลักษณะของตัวเครื่องที่เราทำออกมาครับมีลักษณะใกล้เคียงกับตัวเดิมจึงทำให้เขาแบบว่าอยากลองเปลี่ยนดูเพราะว่ามีการแบบ ค่านิยมในการใช้นะครับมันมีความใกล้เคียงกัน หรือลักษณะการใช้งานหรือการดึงหรือการใช้งานคล้ายกันครับครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับมีดกรีดยางสายฟ้านะครับวงเล็บ Thunder Rubber Tapper นะครับ